กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ให้สัมพันธ์ การพัฒนาการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ให้สัมพันธ์ทำได้ดังนี้ หนึ่ง วิ่งซิกแซก วิ่งซิกแซกอ้อมผ่านแต่ละกรวย เมื่อถึงกรวยอันสุดท้ายให้วิ่งอ้อมกลับมาอ้อมแต่ละกรวยอีกครั้ง จนถึงจุดเริ่มต้น สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งซิกแซกกันนะครับ ท่าแรกวิ่งซิกแซก ท่าต่อไปวิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ท่าวิ่งซิกแซก อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับ ตั้งไว้ สอง การวิ่งเปลี่ยนทิศทาง เป็นการวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปแต่จุดต่างๆในสนาม แล้ววิ่งกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ครับผมมาท่าที่สองนะครับ ท่าวิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ จุดเริ่มต้นคืออยู่มุมฝั่งนู้นนะครับ จุดเริ่มต้นอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ วิ่งเปลี่ยนทิศทาง งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนปฏิบัติ การวิ่งซิกแซกและการวิ่งเปลี่ยนทิศทาง แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งครู